ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแชร์เทคนิคนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนไส้กรองแอร์ด้วยตัวเองนะครับสำหรับ ตรงนี้นะครับเป็นเชฟโซนิค หนึ่งจุดหก นะครับเรามาดูเลยนะครับ ว่าทำการเปลี่ยนยังไงนะครับ ตรงนี้จะเป็นอะไรที่เราซื้อมาจากทาง เว็บออนไลน์นะครับ เรามาดูเลยนะครับข้างในนะครับ เป็นไส้กรองแอร์นะครับ นะครับใหม่เลยนะครับ นะครับ จี เอ็ม นะครับผลิตโดย จี เอ็ม นะครับก็จะมีวันเดือนปีผลิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเราจะมาแกะกันยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เปิดฝานะครับ ที่เก็บของนะฮะหลังจากนั้นเราจะมีสกรูตรงนี้นะครับ ข้างใต้นะครับ แล้วก็ใช้ ไขควงปากแฉกนะครับ ขันออกนะครับ ครับค่อยๆหมุนออกนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เพราะว่าไส้กรองแอร์นะครับที่อยู่ใต้ที่เก็บของตรงนี้นะครับ เราต้อง เอาออกก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ครับค่อยๆหมุนออกนะครับ สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองครับ ไม่ต้องจ้างช่างครับ นะครับ แล้วก็มีจุดหนึ่งครับ ตรงนี้จุด ข้างใต้นี้จะมีอยู่ สามจุดนะครับ ครับ จากนั้นนะครับเราก็ถอดตรงนี้ออกนะครับ ครับ เอาสกรูเก็บไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะหายนะครับ แล้วก็ค่อยดึงออกนะ นี่ครับขยับออกมาครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็อาจจะติดล็อกนิดนึงนะครับ เราก็ ลองค่อยดูนะครับ นี่ครับ พอแกะตรงนี้ออกนะครับ ก็จะเห็น ตรงนี้จะเป็นช่องนะครับ ช่องสำหรับ กรองแอร์นะครับ ที่เราต้องแกะออกนะครับ
นี่นะครับเราค่อยๆกดนะครับ
กดฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ นี่เปิดออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ช่องแอร์นะครับ เราก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่ครับ ดึงออกมานะครับ นี่ครับ จะเห็นนะครับสภาพ มีฝุ่นเกาะเต็มเลยนะครับ อันนี้เราใช้งานมานานแล้วนะครับ ดูด้านขอบครับดำเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะทำความสะอาดได้แล้วครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับ เอาของใหม่นะครับ ของใหม่มาทดแทนนะครับ ครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ตรงกรองแอร์นะจะมีลูกศรนะครับ ตรงชี้ว่าดาวความหมายก็คือให้คว่ำด้านนี้ลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคว่ำแบบนี้ผิดนะครับ เพราะว่าลูกศรชี้ขึ้นอย่างเงี้ยครับ เราต้องชี้ให้ลูกศรชี้ลงนะครับ แล้วก็ใส่ตามแนวนะครับ ใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วค่อยๆดันไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เรียบร้อย แล้วก็ปิดนะ กดปิดในทั้งแป๊กนะฮะ ทั้งสองฝั่งครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อย ครับ ต่อไปแล้วก็ จะเป็นการประกอบตรงนี้เอาฝาปิดใส่ที่เดิมครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถเปลี่ยน ไส้กรองแอร์ด้วยตัวเองง่าย ๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ต่อไปเรามาใส่ ตัวนี้นะครับกลับคืนนะครับ ต้องใส่ชุดนี้ก่อนนะครับ ตามล็อกนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้ ตัวสกรูนะครับ ใส่กลับที่เดิมนะครับ ง่ายๆนะครับ ครับหมุนประคองก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย หมุนให้แน่นนะครับ ก็ใส่ด้านล่างนะครับ อีกสามตัวนะครับ ตรงนี้จะมีตัวสกรูอยู่ห้าตัวนั่นครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ